สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เกมวัดใจ มองเห็นตาย ไม่เห็นตาย
วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดเอลเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆนะฮะ ก็เจอกับช่างยันนะครับ ก็ทุกๆวันเลยนะครับ วันนี้จับคู่มาเจอกับคุณ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ช่างยันก็มากับ pattern นะครับ รูปทรงรูปเดิมนะครับ ที่เคยเล่นนะฮะ ก็เป็นม้ายงขวานะครับ วันนี้ช่างยันเป็นสีขาวนะฮะ ได้การได้ทำการนะฮะโจมตีเขาก่อนนะลุยเขาก่อนว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ตอนนี้ก็เล่นเป็นขุนวังในนะครับ แต้มตรงนี้เขาใช้เรือนกกระจิบมานะครับ ผมก็นะใช้เบี้ยบ่อพางไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะถูกจะผิดก็พยายามเล่นลองมันไปนะครับ เพื่อนๆนะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะที่เห็นอยู่นี่แหละครับ ก็แทงให้ม้าเขาเสียทรงไปนะ แต่เราก็จะเสียเม็ด <laughs> นะฮะ เอาว่ากันต่อนะครับ แต้มนี้เขาเอามาไปจับเบี้ย ไปจับเบี้ยเราก็ต้องทิ้งเม็ดนะครับ เอาโคนขึ้นไปเสริมไปผูกไว้นะครับ หรือจะเอาเบี้ยริมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ดูแล้วณตรงนี้นะครับ ผมว่าเอาโคนไปยืนที่ตรงใกล้ๆ center ไว้ก่อนนะครับ นะฮะ คุณ เอ ดับเบิลยู ซี จะกินเม็ดเข้ามาเลยไหม โอ้ แต้มนี้ฝังสูงเป็นฝังสูงถาวรนะครับนะฮะ ก็ถาวร ตรงนี้นะครับ ช่างยันก็ต้องนะ ตรงกลางมันก็ยังไปกันไม่ได้นะครับ ก็เสริมเบี้ยตัวริมเข้าไปนะครับ เผื่อจะไปหงายนะฮะเขากินกินหงายเอาโคนไล่อะไรแบบนี้นะครับ ดูกันต่อไปยาวๆยาวๆนะครับ วันนี้ก็เจอกับผู้เล่นที่มีนะฮะ แต้มพอสมควรเลยนะครับวันนี้เขาใช้เบี้ยเออใช้เบี้ยอีกแล้ว <laughs> เรือเรือเขาใช้เรือเราก็ใช้เรือบ้างนะครับ เขาใช้เรืออีกโอ้เขาเห็นแล้วเขาคงจะเห็นแล้วนะครับว่าเราจะใช้เราจะใช้เบี้ยแทงขึ้นไปนะครับ แต้มตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วผมก็อยากจะเอาโคนขึ้นไปยืนตรงกลางเลยนะครับแต่กลัวเขาจะเอาม้าฟันนะครับเบี้ยเราไปผูกลำบากนะครับนะก็เลยไม่กล้าเอาขึ้นไปนะครับแต้มนี้ก็เห็นจังหวะ นะฮะ ที่ต้องการจะเล่นโจมตีไฟตรงนี้นะโจมตีด้านซ้ายมือนี่นะครับนะละลายไปนี่เขาแทง เอ่อเขากินมาเขากินมาเอาคน ดันขึ้นมาจับสองแล้วไหม แล้วก็ถอยเรือนะฮะมาที่กองเจ็ดนะครับทำทีท่าเดี๋ยวซ้อนเรืออีกทีนึงอ่านประมาณนี้อ่า เมื่อคู่ต่อสู้เขาจะกินไหม แต้มนี้เขาต้องใช้นะถ้าจะกินต้องใช้ม้ากินนะครับใช้โคนกินไม่ได้ โอ้เขาก็ เสริมตรงกลางนะครับทำให้ตรงกลาง แน่นหนาเข้าไปนะโอ้โห เขาก็สูงนะครับแต้มตรงนี้นะครับเราก็มีแท่นเป็นแท่นโคนอยู่นะฮะก็ยังทำอะไรกันลำบาก ยังแปรขบวนกันยากนะครับ ก็ยังสูสีดูดีกันเข้าไปแต้มนี้ผมกางปีกม้าออกไปนะครับหวังจะเอาเบี้ยไปแทงโคนให้เขากินสองแต่แต้มนี้เขากินเข้ามาก่อนเลยกวบเข้ามาเรา ก็ต้อง นะ กวบเข้าไปแต่จะเอาเม็ดหรือจะเอาเบี้ยดีเอาเบี้ยดีกว่ากวบเข้าไปกวบเข้าไป เขาแทงอีกไหมโอ้แต้มนี้เขากินเม็ดแล้วนะครับเอากินเม็ดก็ต้องกินด้วยกินเข้าไป เขาแทงมาโอ้โหระเบิดเถิดเทิงกันแล้วครับคราวนี้นะเพื่อนๆนะมามากลับมาจะเสียทรงไหมเขาแทงอีกโอ้โหไล่ ไล่เราหลาย หลายช็อตเลยเนี่ย นะเขาไม่กินก็แทงเบี้ยเบี้ยกินแทงแทงไล่มาโอ้โห วุ่นวายแล้วครับเอาแล้วครับเพื่อนๆนะฮะ แต้มตรงนี้ต้องคิดให้ดี วัดใจเขากับเขาหน่อยไหม ให้กินม้าไปเลย นะ แทงโคนสวนเข้าไป เขากินเบี้ยเขาซ้อน แทงโคนสวนเข้าไปเขากินสองไหมเอา วัดไหมครับเพื่อนๆ <laughs> จะวัดดีไหมเอาแทงสวนเข้าไปนี่มันต้องอย่างนี้นะให้เขากินไปข้างกระดาน <laughs> เอากินผมผมให้กินสองให้กินไปข้างกระดานไปอยู่ข้างกระดานเดี๋ยวมาไปจับกินโอ้แต้มนี้เขาไม่กินด้วยอ้าวไม่กินนะครับแม่เราก็ทิ้งม้าไปแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาไล่ม้าเราอีกนะครับก็ ต่อม้าเข้าไปเลยให้กินสองเข้าไป นี่วันนี้มาใจถึงนะครับ <laughs> โอ้โหกินหงายเข้าไปเอา เราต้องการเอาคนขึ้นไปยืนตรงกลางกระดานเรื่องของเรื่อง เขาใช้ม้ากินไหมโอ้โห ใช้ม้ากินไหมเขาจะใช้ม้ากินเราจะเอาม้าไปยืนนะยืนจับเม็ดเขานะครับโคนก็จับเม็ดม้าก็จับเม็ดอ้าวแต้มนี้เขาลุยขึ้นมาแล้วนะครับ บอกกันตรงๆนะครับเพื่อนๆฮะตอนนี้ก็เช็คตัวนะสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด สองของเราสองสี่หกแปดเก้า ถูกไหมครับ สองสี่หก แปดเก้าของเราเก้าของเขาสิบเอ็ดโอ้โห วันนี้นะฮะตอนนี้เป็นรองกันเต็มๆไปเลย <laughs> ให้เขากินสองไปเองเนาะเอา วัดใจนะฮะต้องทำใจหน่อยนะทำทำใจทำใจต้องทำใจนะครับเพราะว่า เดินไม่ดีเองนะครับโทษใครไม่ได้นะครับต้องโทษตัวเราเองนะครับ คิดยังไม่ละเอียดพอนะครับเพื่อนๆนะ ก็แต้มนี้ ก็เอาเรือนะ เรือไปไหนดี เรือเรือเรือ เรือไปแต้มนี้แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวก็ เผื่อจะมี เขาจะเอาม้ามายืนมาตีลุกนี่นะสำคัญนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของตาม้าเนี่ยมันเป็นตาลุกนะครับเราก็เลยต้องเอาเรือมากันไว้ก่อนนะครับตาลุก แต่นี้เขาก็ต่อแล้วครับ อือหือต่อโคนเข้าไปนะครับ โคนตัวนี้ก็เป็นโคนตัวเก่งนะครับ เราก็ต้องคิดนะตัวไหนตัวเก่งนะเอาออกไปก่อนเรากินกวบเข้าไป โอ้แต้มนี้เขาใช้ม้ากินนะตีลุกเข้ามา เราก็ ไปไหนไม่ได้ครับก็ต้องอยู่ๆแถวๆนี้เนี่ย ตีลูกเราอีกไม่ได้แล้วม้ากลับโอ้โหนะฮะเอา เรือเราอยู่ ด้านริมนะฮะเดี๋ยวก็อาจจะออกได้บ้างนะครับโอ้โหตอนนี้มองได้เห็นชัดๆเลยนะครับว่าเป็นรองเต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆเต็มๆนะฮะต้องทำใจนะทำใจ นะพยายาม นะคิดให้ดี แต่แบบนี้นะครับผมไม่สนแล้วให้เขากินไปเลยนะครับผมจะลุยนะครับเอาม้าไปจับ เม็ดไว้เลย กินไหม กินผมกินลุกอืมยังไงดีนะครับ กินแล้วผมกินลุก เขาเขาไปผูกเขาไปผูกเขาไปผูกแต้มนี้เหรอ ก็เป็นแต้มเดิมอีกนะครับเพื่อนๆนะ เอาเรือไปกดอีก เรือมันต้องไปแล้วนะ ตอนนี้นะครับ นะตอนนี้เรือต้องไปแล้ว เอาแต้มนี้ ไป โอ้โหมาแต้มนี้เขายืนได้สวยนะครับอืม ทำอะไรไม่ได้อีกนะครับ เสียตาเดินอีกนะครับเอาละโดนไล่เรือนะครับ โดนไล่เรือ เรือทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกลับนะครับเรือกลับมา เรือกลับมา วันนี้เป็นวันนี้นะเป็นเกมวัดใจครับนะฮะตามชื่อเรื่องนะครับมองเห็นตายไม่เห็นตาย <laughs> ยังไงก็ต้องตายกันไปข้างแล้ววันนี้นะ แต้มนี้เขา ไม่กินหงายด้วยนะครับนะเขาหงายเฉยๆอีกโอ้โห กะจะกันไม่ให้เราออกไปเดินเลยใช่ไหมครับด้านนี้นะอือหือ เอาละเขากันเราหน้าดูนะครับ อืมไปยังไงดีนะครับช่างยันนะครับ ดูแล้วนะครับไม่มีตัวอื่นนะฮะตัวที่จะเล่นได้ไม่มีนอกจากเรือนะครับม้ายืนอยู่โอเคนะโคนยืนโอเคขุนก็ รอเป้าอยู่นะครับแต่นี้ไม่มีอะไรนะครับมีเรืออยู่สองลำก็ใช้เรือไปป่วน ด้านนี้บ้าง โอ้ ก็ใช้เม็ดมาผูก นะฮะใช้เม็ดมาผูกนะครับ ก็ต้องเรือไปอีกลำแล้วครับเพื่อนๆฮะ เอาไปกดนะ ไปกดที่คลอง หกนะ ไปครับนะ โอ้โหโอ้แต้มนี้ โอ้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับงานจะเข้าแล้วครับก็ตีลุกนะครับ โอ้แต้มนี้ก็ตีลุก ลงซ้ายก็ตีลุกอีกโอ้โห อันตรายมากเลยนะครับ นะฮะ ก็ ต้องลงไปข้างๆเรือนะครับนะฮะ อันตรายมากนะครับเพื่อนๆนะเอามาผูกข้างๆเรือไว้ก่อน เอาผูกเรือไว้ก่อนนะโหถ้าเรือเข้ามาออกด้านซ้ายอีกอีกลำสงสัยนะ ช่างยันคงจะ ไม่รอดแน่นะครับ แต่ตรงนี้ก็มากันเรือลุกแต้มนี้ เขาโดดม้ามานะครับ เขาโดดม้ามานะครับโอ้ ม้าเราก็ยืนสวยงามนะครับเพราะว่า เขาเอาเรือมาตีลุกไม่ได้นะเขาตีลุกได้นะโอ้โหช่างยันจบเลยครับวันนี้นะจบแน่นอนนะครับ พยายามกัดฟันทนนะฮะกัดฟันยางให้แน่นๆนะครับนะ โอ้โห ขนาดนี้นะใครเห็นก็ต้องว่าแพ้ <laughs> ผมเองก็ยังว่าแพ้เลย <laughs> เอา กัดฟันสู้กันต่อไปนะครับเกมไม่จบนะฮะยังอย่าเพิ่งนับศพทหาร แต่นับซะหน่อยก็ดีนะเหลือตัวเยอะไหม <laughs> เอา ออกเรือออกอีกลำหนึ่ง ออกไปอีกลำหนึ่ง นะฮะมันมีจุดอ่อนอยู่นะครับผมเห็นเบี้ยเขา เบี้ยเขา นะฮะเบี้ยเขาเขาขาดเบี้ยเขาขาดตัวหนึ่ง ค่อยๆฟันนะกัดฟันทนนะ เอากัดฟันทนเข้าไป คุณคุณ เอ ดับเบิลยู ซี นะฮะอือหือ วันนี้ช่างยันโดนไปหลายขนาด โอ้โหยิงเหลือมาลำนี้อีกอือหือ เอาละครับช่างยันนะเขากินเบี้ย กินเบี้ยด้านขวาเรือตีลุกโอ้โหวุ่นวายกันไม่หมดนะครับ เอาทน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 ต้องทนนะครับ แต่นี้ดูแล้วก็ต้องเรือไปแล้วครับนะเรือไปครับผม ย้ำกันอีกครั้งบอกกันอีกทีนะครับวันนี้นะเกมวัดใจมองเห็นตายไม่เห็นตายนะครับโอ้นะนี่แต้มนี้นะเอาเรือไปกดเบี้ย เขาเสียดายเบี้ยนะครับโอ้เสียดายเบี้ยก็กินลุกเข้าไป โอ้โหได้เม็ดมาหนึ่งตัวแล้วครับ แต่เราจะตายไหม เอ้ายังไม่น่าตายหรอกนะ กินเข้าไปกินลุกเข้าไป เขากินด้วยนะเขากินก็กินลุกเข้าไปอีก โอ้โหลุกเข้าไปไปตาไหนดีไปตาไหนดี เดินจังหวะให้ดีๆหน่อยนะครับ นะเพื่อนๆครับ อือหือ แต้มนี้นะฮะ <coughs> กินลุกเข้าไปแล้วก็จะไปไหนแต้มนี้ก็ต้องตีลุกให้ลงไปข้างล่างก่อนนะครับ อือหือเอาละครับเอาละครับ นะ โอ้โหเวลาผมเหลือน้อยมากนะครับเพื่อนๆนะเหลือหนึ่งนาทีอีกแล้วนะครับ โอ้ อะไรเนี่ย แต้มนี้นะฮะผมวัดเลยนะครับนะถ้าเขาเห็นผมก็ตายนะครับนะผมกินเบี้ยไปเลยนะครับถ้าผมเขาเห็นผมก็ตายนะครับแต่ว่าเขายังตีลูกเราไม่ได้ เขายังตีลูกเราไม่ได้นะครับเพราะเรือเรายังอยู่นะฮะไอ้พม้าเรายังคุมตาอยู่แล้วเหลืออยู่ห้าสิบสี่วิ เอาละกินเบี้ยเข้าไปก่อน โอ้แต้มนี้เขาเขากลับเลยนะครับ โอ้กลับกลับแต้มนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยดีมากนะเขาตีลูกเข้าไป ก็วัดใจเขากับเขาไปอีกทีนึงครับ วัดใจนะครับเขาเห็นก็ตายแล้วเขาตีลูกเราผมตายเลยเนี่ยเขาเอาเรือมาลำนี้มาตีลูกนะครับผมต้องลงด้านล่างโอ้โหยังยังยังลงด้านล่างโอ้ยังไม่ตายดียังไม่ตายดีแต่เขาจะตายก่อนเราแน่โอ้โหโดนสอดไส้คาราเมลอีกแล้วอือหือแต้มนี้เขาลอยให้ลุกให้เรากินเลยนะครับ ลอยลุกให้เรากินแล้วเราจะทำยังไงดี เราก็หลบนะ ตีลุกเอาตีลุกต่อต่อมาต่อเรือก็แบบนี้ก็ต้องกินก่อนแล้วครับ ขุนเขาอยู่อับอยู่อือหือ เขาทิ้งตัวหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเขาโดนล็อกนะโดนล็อก ม้าล็อกอยู่เลยนะครับ เอา มากดอีกมากดแต้มนี้ทิ้งเรือเหรอครับไม่เอายังไม่อยากกินเรือ <laughs> ไม่อยากกินโอ้โหเป็นรอง สักพักจะเป็นลมนะครับแต้มนี้นะฮะเขาลอยมาอีกแล้วกินเข้าไปครับ อ้าว คงจะไม่มีตัวจะเดินแล้วครับผมก็เหลือสามสิบวินาทีนะฮะโอ้วันนี้ไม่ต้องลุ้นคงไม่ต้องลุ้นมากนะครับ อือหือทุกคลิปนี่เวลาจะหมดจะหมดนะฮะแต่นี้ก็น่าจะสบายสบายนะครับ โอ้โหจากเป็นรองแทบจะเป็นลมนะครับ วันนี้กลับมาได้ยังไง งงตัวเองเหมือนกันนะครับ <laughs> นะ ดูแล้วนะ หมอคู่ต่อสู้โยนเรือให้กินเลยนะครับ สงสัยจะยอมแล้วนะครับเพราะว่าโยนลักษณะนี้ก็น่าจะยอมแพ้แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกรุณากดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาเล่นหมากรุกกับช่างยันนะครับ ช่างยันที่ภาคนะครับ ให้ผู้ชมได้ฟังก็เพื่อความบันเทิงนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย